เดอะ เอส ไอ มิงต้องการให้ Shiying ล้างแค้นแม่ของเขาเสมอ แต่ Shiying บอกว่าเขาทำผิดพลาดครั้งใหญ่และเขาจะต้องไม่ขัดคำสั่งของแม่อีก ยิ่งกว่านั้นเขาได้ตัดสินใจที่จะอุทิศตนให้กับการฝึกฝนคาถาตามความปรารถนาสุดท้ายของแม่ของเขาดังนั้นเขาจะไม่เข้าไปในจีออแลนด์ตลอดไป แต่ เดอะ เอส ไอ มิงคิดว่าไบยันเสียชีวิตเพื่อ Shiying ในวันนี้ Shiying ควรล้างแค้นให้แม่ของเขาสักวันหนึ่ง เมื่อเห็นว่า Shiying ได้ตัดสินใจแล้ว เดอะ เอส ไอ มิงก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเลิกเกลี้ยกล่อม Shiying ชั่วคราว เขาขอให้ Shiying ไปที่กระจกน้ำในห้องโถงห้องสมุดในวันพรุ่งนี้เพื่อสังเกตและบันทึกพิธีการใหญ่ ชองมิงได้เรียนรู้ว่าเดซมิงขอให้ Shiying เข้าร่วมในพิธีบูชายัญและเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเดซมิงทำเช่นนั้น Shiying คิดว่าบางทีเดอะ เอส ไอ มิงคิดว่าเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับชี อยู่ เขาต้องการใช้โอกาสนี้ดูชียูน้องชายของเขา แม้ว่าใบชวอิงไม่มีความตั้งใจที่จะแข่งขันกับใบซัวลูแต่เธอก็รู้สึกว่าการยอมแพ้แบบสุ่มสี่สุ่มห้านั้นน่าผิดหวังเล็กน้อยสำหรับผู้ที่สนับสนุนเธอ เธอมาพักผ่อนริมแม่น้ำและบังเอิญเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งให้กำลังใจเธออย่างเงียบๆไปเสวียงคิดว่าทั้งสองคนเป็นคนขี้อายโดยธรรมชาติและทั้งคู่ต่างก็ต้องการที่จะกล้าหาญ ดังนั้นพวกเขาจึงให้กำลังใจซึ่งกันและกัน การเต้นรำของเบซิลูนั้นน่าชื่นชม เดิมทีโมโมต้องการมอบนักเต้นนำให้กับใบ ซัวลุ ในเวลานี้ใบชวอิงรีบไปพร้อมกับคนรับใช้ของเธอ เธอบอกว่าเธอใช้ขนนกศักดิ์สิทธิ์ที่นางสนมของเธอทิ้งไว้เป็นเครื่องประดับกระโปรงเต้นรำ ดังนั้นเธอจะรักษาคุณสมบัติของเธอในฐานะนักดูดาวไว้ได้หรือไม่ โมโมคิดว่าทั้งสองคนเต้นเก่งมาก เธอตั้งใจที่จะให้ฝ่าบาทชิยูลงมาเพื่อตัดสินใจว่าสองคนใดจะเป็น Star Watcher เนื่องจากซูเยนขอให้ชิยูเอ็นช่วยเธอหาพิธีฝึกหัดอาจารย์ ด้วยเหตุนี้ชิยูเอ็นจึงมาที่เมอร์เมดบาซ่าเพียงลำพังเพื่อช่วยซูเยนหาของขวัญที่น่าพอใจอย่างแท้จริง เดิมทีชิยูเอ็นมีมูลค่าของผ้าไหมจระเข้ผืนหนึ่งแต่กองทัพเรือมาเอามันไปโดยตรง ชายชราที่ขายผ้าไหมฉลามไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากปล่อยให้กองทัพเรือนำมันไป ชียูเอ็นมอบเงินให้กับชายชราที่ขายผ้าไหมปลาฉลามและสันนิษฐานว่าเขาซื้อผ้าไหมปลาฉลาม เพื่อเป็นการขอบคุณชียูเอ็นชายชราจึงมอบของขวัญให้เขา วันต่อมาสมเด็จชิงเรสทรงปรากฏต่อหน้าฝูงชน ไปเสวียงพบว่าเขาคือเด็กชายที่ให้กำลังใจเธอเมื่อวานนี้ พี่เลี้ยงเด็กกล่าวว่าเจ้าหญิงทั้งสองแห่งตระกูลไปเป็นผู้สมัครสำหรับนักดูดาวทั้งคู่ ให้ฝ่าบาทเชียร์เป็นผู้ตัดสินใจเลือกผู้สมัครคนสุดท้ายสำหรับนักดูดาว สมเด็จพระราชาธิบดีชิยุตรัสว่าเรื่องนี้สามารถทำได้ตามระบบบรรพบุรุษ ด้วยวิธีนี้ไปเสวียงกลายเป็นนักดูดาวได้สำเร็จ ชียูเป็นประธานในพิธีบูชายันเป็นการส่วนตัว เดซมิงขอให้ชียิงบันทึกพิธีบูชายันในห้องสมุด เขาแค่ต้องการให้ชียิงเป็นพยานด้วยตาของเขาเองว่าทุกสิ่งที่เป็นของเขานั้นถูกยึดครองโดยชี อยู่ ชียูรู้สึกประหม่าเกินไปและเขาก็ลืมคำพูดของเขาอย่างต่อเนื่องในระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์ในพิธีสงฆ์ โชคดีที่ภายใต้การสนับสนุนอย่างเงียบๆของไบชวอิงในที่สุดชียูก็พูดคำบูชายันได้สำเร็จ ผู้หญิงชนชั้นสูงเต้นรำ ชางมิงพบว่าซูเยนให้ขนของเขากับไบชวอิงเพื่อทำกระโปรงเต้นรำและเดซมิงก็เข้าใจผิดว่าไบชวอิงคือคนที่พบชีอิงและเป็นคนที่ช่วยให้ชีอิงเอาชนะปีศาจของเธอ ชีอิงกังวลว่าเดซมิงจะสงสัยเพราะขนของวิหกศักดิ์สิทธิ์ เขากลายเป็นกลีบดอกและเข้าหาสู่ เยน ขอให้ซูเยนหักขณะนกชองมิงบนกระโปรงเต้นรำของไบชวอิงออกขณะเต้นรำด้วยความช่วยเหลืออย่างลับๆของชียิงทำให้ซูเยนทำลายขนนกชองมิงได้สำเร็จ ชียูชื่นชมการเต้นของไบชวอิงต่อสาธารณะซึ่งทำให้ไบชวอิงผิดหวังเล็กน้อย เดอะเอสไอมิงเข้าหาไบชวอิงเป็นการส่วนตัวและถามเธอว่าเธอได้กระโปรงเต้นรำมาจากไหนชวอิงกล่าวว่ากระโปรงเต้นรำถูกแม่และนางสนมของเธอทิ้งไว้ให้เธอในช่วงชีวิตของเธอแต่ไม่ได้ระบุว่ามาจากไหน เดอะเอสไอมิงเห็นรอยหักของขนนกช่างมิงบนกระโปรงเต้นรำ เขาคิดว่าขนของวิหกศักดิ์สิทธิ์เคยตกลงสู่โลกมนุษย์มาก่อนแล้ว จากนั้นเขาก็ขจัดความสงสัยเกี่ยวกับใบ ช่วยอิง พ่อของซูเยนกังวลว่าราชาทั้งสองแห่งภูเขาจูยีจะต่อสู้กันเองและเขาจะไม่สามารถป้องกันตัวเองได้เพียงลำพัง ต้องการออกจากสถานที่นี้พร้อมกับซูเยนโดยเร็วที่สุด แต่ซูเยนล่าช้าในการลงจากภูเขาเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่เท้า ในที่สุดพ่อของเธอก็ยอมให้เธอพักผ่อนต่ออีกวัน ซูเยนแอบมาที่หุบเขาแห่งราชา ช่างมิงขัดขวางซูเยนจากการพบกับชีอิงและต้องการใช้โอกาสนี้เพื่อฆ่าสู่ เยน จู่ๆชีอิงก็ปรากฏตัวขึ้นโดยไม่คาดคิดและขัดจังหวะแผนของเขา ชียิงถามซูเยนเกี่ยวกับความปรารถนาของเธอ ซูเยนกล่าวว่าความปรารถนาของเธอคือการบูชาชียิงเป็นอาจารย์ของเธอ ชียิงตระหนักว่าการฝึกงานของซูเยนคือการเรียนรู้เทคนิคการคืนสู่เหย้าของยูเอ็นเชนดังนั้นเขาจึงต้องการปัดเป่าความคิดของซู เยน แต่ซูเยนบอกว่าเธอเรียนรู้เทคนิคนี้เพื่อเห็นแก่เพื่อนที่ถูกอธรรมและเสียชีวิตและเธอต้องการช่วยเพื่อนคนนั้น ชียิงกล่าวว่าไม่มีเทคนิคดังกล่าวในโลกและแนะนำซูเยนว่าอย่าเสียเวลาชีวิตของเธอไปกับความคิดที่ไร้สาระเช่นนี้ ชียิงไม่สามารถเติมเต็มความปรารถนานี้ได้และต้องการให้ซูเยนทำความปรารถนาอีกครั้งให้เป็นจริง แต่ซูเยนไม่มีความปรารถนาอื่นใดนอกจากความปรารถนานี้ ชียิงเพียงแค่คืนผ้าเช็ดหน้าที่ปากของซูเยนเพื่อที่ซูเยนจะไม่มาหาเขาอีกในอนาคต ช่วยยิงรู้สึกหดหู่เพราะชียูแกล้งทำเป็นไม่รู้จักเธอ เธอกำลังพักผ่อนอยู่ริมแม่น้ำและบังเอิญได้พบกับชีอาที่กำลังรอเธออยู่ ชียูบอกว่าเขารู้จักโชเว ยิง นอกจากนี้เขายังมอบนกกระจิบไม้แกะสลักให้กับโชอิงที่เขาสร้างขึ้นเองอีกด้วย ชียูกล่าวว่าเขาแซงทำเป็นไม่สนใจโชอิงในห้องโถงเพื่อปกป้องเธอ กิ่งไปขอร้องให้ทั้งสองแต่งงานกัน แต่แม่และลุงของชีอาไม่ต้องการให้เขาแต่งงานดังนั้นเขาจึงแซงทำเป็นไม่รู้จัก ช่วยอิง ไปซัวลูบังเอิญเห็นฉากที่ใบชวยอิงกำลังเล่นกับฝ่าบาทชียูโดยคิดว่าชวยอิงแอบคบคิดกับพระองค์ ชียู ซัวลูคิดว่าคนรักสองคนไม่สามารถอยู่ด้วยกันตลอดไปและเธอจะไม่ล้มเลิกความคิดที่จะเป็นนางบำเรอจนถึงวินาทีสุดท้าย ช่วยยิงมาหาซูเยนและบอกเพื่อนของเธอว่าเธอชอบ ชีอะ ซูเยนคิดว่าชียูได้สลักคำบอกรักของเขาบนนกไม้แล้วดังนั้นเขาจึงรักชวยอิงเป็นธรรมดา อย่างไรก็ตามเนื่องจากผลประโยชน์ของครอบครัวทั้งสอง เข้าใกล้ไม่ได้จริงๆซูเยนถอนหายใจว่าคงจะดีถ้าชีอิงพี่ชายของชีอายังมีชีวิตอยู่ ช่างมิงแอบพบซูเยนและได้เรียนรู้ว่าซูเยนต้องการเรียนรู้ความมหัศจรรย์ของการรวมวิญญาณอย่างจริงใจ เขาบอกว่านักบวชน้อยขอให้เธอไปที่สุสานของจักรพรรดิซิงซันในหุบเขาจักรดิเพื่อไปเอาตะเกียงเจ็ดดาว นอกจากนี้เขายังกล่าวด้วยว่าโคมเจ็ดดาวเป็นบทนำในการฝึกคาถารวมวิญญาณและควรถือเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงใจของการฝึกฝน เมื่อรู้ว่าการหยิบโคมไฟเจ็ดดาวเป็นทางเลือกในการหลบหนีที่แคบซูเยนยังคงเลือกที่จะไปที่หุบเขาแห่งราชาเพื่อรับโคมไฟเจ็ดดาว นกกระสาหิมะแย่งนกไม้จากชวยิงโดยคิดว่ามีสาวกบางคนรังควานพี่สาวของเธอ และรวบรวมผู้ใหญ่ทั้งหลายมาปรึกษาหารือกัน บอกว่าเขาเห็นของรักที่ผู้ชายและผู้หญิงมอบให้ในห้องน้องสาวของเขา เขาต้องการให้ทุกคนตรวจสอบบุคคลนี้อย่างละเอียดและฟื้นฟูความบริสุทธิ์ของน้องสาวช่วยอิง ช่วยอิงไม่เต็มใจที่จะเปิดเผยตัวตนของชีอในที่สาธารณะ เธอทำได้เพียงบ่ายเบี่ยงและบอกว่าเธอไม่รู้ว่าใครเป็นคนส่งของขวัญมาให้ ซูยันมาที่สุสานของจักรพรรดิซิงซันเพียงลำพังในตอนกลางคืนเธอยืนยันที่จะเอาโคมเจ็ดดาว ช่างมิงเห็นว่าซูยันมาเพื่อเอาตะเกียงเจ็ดดาวจริงๆ ช่างมิงคิดว่าเป็นซูยันที่อยากตายคนเดียวและไม่มีใครถูกตำหนิ ช่างมิงเชื่อว่านี่คือการฆ่าตัวตายของซูยันและไม่มีใครสามารถถูกตำหนิได้ ช่างมิงทำซุปพิเศษให้ชีอิงเพื่อกลั่นวิญญาณ ชีอิงตระหนักดีว่าชางมิงมีบางอย่างปิดบังเขา เขาตระหนักว่ามีคนเข้าไปในสุสานของจักรพรรดิซิงซันและรีบมาที่นี่ ชีอิงเห็นฉากที่ซูยันไม่ยอมแพ้ที่จะหยิบตะเกียงแม้ว่าเธอจะได้รับบาดเจ็บสาหัส เธอยืนหยัดที่จะใช้กำลังของเธอเองเพื่อรักษาพระองค์ เมื่อเห็นว่าพลังทางจิตวิญญาณของซูยันกำลังจะหมดลงชียิงก็ช่วยซูยันให้ได้รับโคมไฟเจ็ดดาวได้สำเร็จ ชีอิงรู้ว่าชางมิงทำทุกอย่างเพื่อตัวเขาเองดังนั้นเขาจึงไม่โทษชางมิงสำหรับสิ่งที่เขาทำชีอิงกล่าวว่าเขาจะปล่อยให้ซูยันตัดความคิดทั้งหมดเกี่ยวกับตัวเธอเอง ซูยันมาหาชีอิงพร้อมกับโคมไฟเจ็ดดาว ชีอิงกล่าวว่าจักรพรรดิทุกคนในโลกต้องการที่จะคงอยู่ตลอดไปแต่แม้แต่จักรพรรดิซิงซันก็กลายเป็นฝุ่น แสดงให้เห็นว่าไม่มีคาถาใดในโลกที่จะทำให้จิตใจและจิตวิญญาณของคนกลับคืนมาได้ ชีอิงกล่าวว่าซูยันถูกขอให้ไปเอาโคมไฟดาวเจ็ดดวงเพราะเธอต้องการให้เธอล่าถอยเมื่อเผชิญกับความยากลำบาก แต่เขาไม่ต้องการให้ซูยันโง่และมุทะลุและสิ่งที่เขาเกลียดที่สุดคือคนอย่างซูยัน ชีอิงไม่ยอมรับว่าซูยันเป็นเพื่อน ซูยันสัญญาว่าเธอจะไม่รบกวนชีอิงอีกและจะไม่มาที่หุบเขาแห่งราชาอีก เชื้อพระวงศ์ชียูได้รับเชิญให้เข้ามาผดุงความยุติธรรม เมื่อได้เห็นสิ่งของที่ผู้คนบนภูเขามอบให้กับนกกระจิบหิมะสีขาว ฉันอยากจะแก้ตัวให้ชวยอิงแต่โซลูบอกว่าไม้ที่นกไม้ใช้เป็นไม้โบราณที่มีเฉพาะในภูเขา จูหยี่ เดซมิงสั่งให้คนรวบรวมลายมือของนักบวชและคนรับใช้ทั้งหมดในภูเขาโดยมุ่งมั่นที่จะค้นหาบุคคลนี้ ให้ความยุติธรรมกับเจ้าหญิง ช่วยอิง เมื่อตรวจดูแล้วไม่มีลายมือใครตรงกับลายมือนกไม้ คิงชิงถามนักบวชที่ฝึกฝนตามลำพังในหุบเขาแห่งราชา สิ่งนี้ทำให้เดเอเซมิงรู้ว่าเป็นคิงชิงที่สมรู้ร่วมคิดกับเผ่าน้ำแข็ง ช่วยอีเงียบตลอดเวลาทำให้กิงชิงสงสัยว่าเธอกับคนที่ให้นกไม้นั้นรักกันอยู่แล้ว ซูเยนได้รู้ว่าช่วยอิงถูกทดลองในที่สาธารณะ รีบวิ่งไปที่ห้องโถงเพื่อแสดงว่าบุคคลที่ช่วยอิงปกปิดไม่คู่ควรกับความตั้งใจของเธอ ซูเยนเชื่อว่าผู้ชายคนนี้ในฐานะผู้ชายไม่สามารถยืนหยัดได้เมื่อคนที่เขารักเจ็บปวด เธอคิดว่าคำสาบานบนนกไม้นั้นดีกว่าที่จะล้มเลิก กระตุ้นโดยซูเยนชีอยอมรับต่อสาธารณชนว่าคนที่ให้นกไม้คือตัวเขาเอง คนที่ชื่นชมเจ้าหญิงช่วยอีอิงก็คือตัวเขาเองเช่นกัน กษัตริย์ชิงโกรธเพราะเหตุนี้ กิงใบมีความสุขมากที่ชีอาและลูกสาวตัวน้อยของเขารักกัน ในเวลานี้คนรับใช้ของจูยีภูเขาเทพมารายงานว่านักบวชของคิงซีอาได้ย้ายออกจากหุบเขาจักรพรรดิ ซูเยนเป็นลมด้วยความโกรธหลังจากได้ยินข่าว เดซมิงพบกิงใบและบอกเขาว่าอย่ารีบแต่งงานกับลูกสาวของเขากับชีอะ เพราะเจ้าชายในอนาคตอาจไม่จำเป็นต้องเป็นชี อยู่ ใบวงคาดเดาจากคำพูดของเดอะเอสไอมิงว่าชียิงยังมีชีวิตอยู่ หลังจากที่ซูเยนกลับบ้านจากภูเขาจูยีเธอไม่ได้คิดเกี่ยวกับการกินและดื่มซึ่งทำให้เจ้าหญิงกังวลมาก ชียูเอ็นได้รับความไว้วางใจจากเจ้าหญิงให้ไปเยี่ยมสู่ เยน ซูเยนรู้สึกเศร้าใจที่ไม่มีศิลปะแห่งการรวมวิญญาณในโลกนี้และเธอก็จะไม่ได้พบฝ่าบาทอีก ชียูเอ็นปลอบใจซูเยนเกี่ยวกับสิ่งที่เธอรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันและอาจมีตัวแปรบางอย่างในอนาคต ชียูเอ็นพาซูเยนไปช้อปปิ้งและชิมอาหารอร่อย เมื่อซูเยนอยู่ในอารมณ์ที่ผ่อนคลายเธอก็แบ่งปันความคิดกับชี ยูเอ็น ชียูเอ็นเชื่อว่าซูเยนเกิดมาพร้อมกับความหลงใหลและความรักและมีความเมตตาต่อโลก แต่มีบางคนที่เฉยเมย ดังนั้นพวกเขาจะไม่ผลีผลามผูกมิตรกับคนรู้จักใหม่ คนนี้ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญในโลกเคารพความเหงาและระมัดระวัง ดังนั้นจึงไม่ใช่ความผิดของเขาที่คนคนนี้อยู่ห่างจากจู้ยัน ซูเยนได้เรียนรู้ว่าชียูเอ็นไม่ได้หลั่งน้ำตาเพราะสิ่งใดๆ ทั้งสองตกลงกันว่าถ้าวันหนึ่งเธอเศร้าเธอจะบอกชียูเอ็น ว่า และถ้าชียูเอ็นเศร้าเขาจะบอกเธอ